การไปตกลงผลประโยชน์ทั้งที่สุ่มเสี่ยงกับดินแดนอันนี้นะครับมันคิดเป็นอื่นไม่ได้ มันยิ่งกว่าการขายชาติเลยวันนี้ดูเหมือนไม่มีปัญหาเหมือนปราสาทพระวิหารก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นปัญหา แต่วันที่มันเป็นปัญหามันก็กลับหลังหันกันไม่ได้นี่ขนาดว่าวันนั้นจอมพลสฤษดิ์เป็นนายกนะ
เออ
เห็นไหมวันวันนี้ก็เหมือนกันนี่เข้าลักษณะเดียวกันเลย ลักษณะกฎหมายปิดปากไงคือตอนนี้เนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่ามันจ่อแล้วถ้ารัฐบาลตัดสินใจทำ
ใช่เลย ค่ะ อา
เช่นว่าเอาเรื่องผลประโยชน์ก่อนเลยมันก็จะเป็นชนวนทันทีที่มันใกล้มันจ่อกันไว้อย่างนี้
อืม อา
นะครับ จึงใกล้ว่าใกล้ที่จะสุกงอมก็คือหมายความว่าถ้ารัฐบาลต้องการจะทดสอบก็ได้ก็ลองดู
ในฐานะผู้นำการชุมนุมมาหลายครั้งหลายคราวคุณจตุพรคิดว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยที่คุณสนธิบอกว่ามันใกล้สุกงอมแล้วมันมันคำว่าใกล้อยู่อยู่ตรงไหนล่ะคะ <chuckles>
ใกล้ก็คือหมายความว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยกระทำ
ทำปั๊บเนี่ย ใช่เลย
คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่ามันจ่อแล้ว
อา
ถ้ารัฐถ้ารัฐบาลตัดสินใจ ทำ
อา
เช่นว่า เอาเรื่องผลประโยชน์ก่อนเลย
อืม
นะครับ มันก็จะเป็นชนวนทันทีที่มันใกล้
อืม อืม
มันจ่อกันไว้อย่างนี้นะครับ
อา
จึงใกล้ว่าใกล้ที่จะสุกงอมก็คือหมายความว่ารัฐบาลทำวันไหนนะครับผมว่าคนเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงหรอกนะครับถ้ารัฐบาลต้องการจะทดสอบก็ได้ก็ลองดู
อืม อะไรที่ที่จะเป็นนำไปสู่ชนวนได้บ้างคะ
ผมว่าเรื่องหลักเนี่ยนะครับเรื่องที่เร็วมากที่สุด คือเรื่องนี้นะครับเรื่องไอ้เกาะกูดไทยกัมพูชาเนี่ย นี่จะเป็นของร้อนที่สุด
โอ้เสียไปถึงเกาะสีชัง
โอ้ลามลามหมด
โอ
นะครั้บเรื่องเรื่องในเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยนะครับฝั่งรัฐบาลไม่เคยตอบเรื่องข้อเท็จจริงอย่างเป็นระบบนะ แม้ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะมาตอบแต่ว่าตอบไม่ได้ตอบตามตามคำถาม ทีนี้ฝ่ายที่เขาเนี่ยนะครับคัดค้านเนี่ยไม่ว่าอาจารย์ธีรชัย ภูวนาถ
นารานุบาล
ธนานุบาล นะครับหม่อมกร
อืม
นะครับหรือแม้แต่กระทั่งอาจารย์ปานเทพเนี่ย
อาจารย์เจต
ในแต่ละคน
อาจารย์เจตนี่ด่าเลย
อ่าแต่ละคนเนี่ยเขาเอาข้อมูลมากาง นะครับ และหลักฐานมากาง แต่ฝั่งรัฐเนี่ย ไม่ได้เอาพยานหลักฐานใดๆเข้ามาสำแดง กลายเป็นว่าคนที่เขากล่าวหาเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากกว่าฝั่งรัฐบาล เพราะอะไรครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นการซุกเรื่องเชฟรอนเอาไว้ ไม่พูดความจริงกับประชาชน นะครับและขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ การไปตกลงผลประโยชน์ทั้งที่สุ่มเสี่ยงกับดินแดนเนี่ย อันนี้นะครับมันคิดเป็นอื่นไม่ได้ มันยิ่งกว่าการขายชาติเลยวันนี้ดูเหมือนไม่มีปัญหาเหมือนปราสาทพระวิหารก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นปัญหาแต่วันที่มันเป็นปัญหามันก็กลับหลังหันกันไม่ได้นี่ขนาดว่าวันนั้นเจ้าบนสฤษดิ์เป็นนายกนะ
เออ
เห็นไหมวันวันนี้ก็เหมือนกันนี่เข้าลักษณะเดียวกันเลยลักษณะกฎหมายปิดปากไง
ม็อบจะจุดติดหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่แกนนำแต่อยู่ที่รัฐบาลนะคะ
ถูกต้องเลยอันเนี้ยนั่งอึดอัดอยู่นานแล้วเพราะในฐานะที่รักชาติ หกเดือนทั้งหกเดือนกูอยู่กลางถนนตลอดเพราะกูรักชาติเราไปด้วยรักชาติจริงๆ